ขอชมโอ้โหท่านอาจารย์เลือดเต็มตัวแล้วนะท่านอาจารย์ ค่ะ
ก็เพิ่งไปนอนโรงพยาบาลนะครับท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์ แสดงว่าท่านอาจารย์สลบมาตกมาชัวร์ครับ
ใช่ครับถูกต้อง
สภาพนี้ ไหนเป็นไงท่านอาจารย์ทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับอยากเห็นนะ
มัน ทำให้ดูได้แต่มันจะได้ไหมอีกเรื่องนึง
อ้าวขอดูหน่อยขอชม
แต่
รอแป๊บนะ
รอดูฝั่งนี้
ได้เลยครับท่านอาจารย์
ทำไมทำไม่ได้วะ
อ๋อ ที่หยิบโทรศัพท์มาถ่ายมันท่าอะไรวะโทน อยากได้อะ
ใจเย็นๆนะ
เนี่ย ที่มันเดินถือโทรศัพท์อะที่มันถือโทรศัพท์ถ่ายอะ เฮ้ย โห
เห็นมุ้ย
สุดยอดเลยท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์ <laughs> ทำไมเหรอครับท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์สุดยอดเลยครับเลื่อมใสเลื่อมใสท่านอาจารย์จริง
อันนี้นอน อือหือ เอาเอาขำขำไปไหนอะ
ๆจะไปตอนไหนจะไปตอนไหน นี่จะจะพักตอนไหนครับหรือจะแบบว่าขับเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อน
ไม่รู้อะ
เออถ้าอาจารย์นี่ถ้าอาจารย์ไปเออถ้าอาจารย์เคยไปต่อยที่อันล็อกมาครับ
เคยครับ
อ๋อ
ทำมุย
ไหนอะ
ฮัลโหล
ที่ไหนอะ
อยู่ไอ้สะพานหลังโรงพยาบาลอะขับถอยมาดิเอาพี่อยู่
โอเค
โอเค เปล่าครับขอถามเฉยๆท่านอาจารย์
อืม ทำไมล่ะครับทำไมล่ะครับ
เปล่าครับท่านอาจารย์
ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยล่ะหลังจากไวรัสหลุดยังไม่ได้ต่อ
เหรอครับท่านอาจารย์
ใช่ครับท่านอาจารย์ เอาขำ
เออท่านอาจารย์มาลูกศิษย์ฝั่งหนึ่งนานไหมครับ
ขำอะไรอ่ะ ไม่รู้น่ะลูกศิษย์รู้ทฤษฎีกันหมดแล้วโอ๊ยเจะ
แหม่
โอ๊ยอย่าอย่าเหยียบหัวอู้
ทำไงอ่ะ
มุกมุกมุก
ทำไงอ่ะ
ฮะ
แล้วทฤษฎีนี่คือสอนหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ ใช่ใช่ถอดทฤษฎีไปแล้ว
เอ้ยแต่ผมเซียนสุด
ใครอ่ะ
ไอแวนลงรถมามึงโชว์
ไม่แต่ตรงนี้ทำไม่ได้ทำทำได้
ไหนโชว์โชว์
เออ
แค่ตึกอ่ะ
มึงโชว์ใช่มึงทำตึกได้ด้วยเหรอ
เออ
ถ้าเป็นเหรอ
เป็น
คือมึงหัดทำเองปะ
ง่าย
ทำทำเองนี่คือผมของจริงอยู่แล้วเอ้ยเอ้ยใครอ่ะ
นี่ที่ท่านอาจารย์ อันนี้ มึงอยากเห็นตึกอะไรที่มันสูงๆที่มึงอยากเห็นอะ
เออเอออยากอยากเห็นอยากเอาดิเอาดิอ่าอยากเห็นไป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 เอา
ใบหยกปะ ใบหยกไปดูไปดูใบหยกปะล่ะ ท่านอาจารย์ขอตึกใบหยกโชว์หน่อยได้ไหมครับ
ทำได้ด้วยเหรอ
ๆหาทำนะ
ใครไม่รู้
อยากไหนอะอยากเห็นนะเอา
เห็นอะไร
อยากเห็นตรงไหนที่มันสูงๆอะ
เอออยากเห็นสูงสูงอ่ะ ไอ้ตึกไอ้นี่นะแลนด์มาร์คเหลืองอ่ะ
อ๋อ อ๋อแลนด์มาร์คเหลือง
ทำได้อยู่แล้วนี่อันนี้
ได้แต่ว่ายังยังขึ้นไปยืนบนนั้นไม่ได้เลยอะคือคือมันขึ้นสูงไปแล้วแล้วก็จักรยานมันก็ดีดออก มันไม่ได้พุ่งเข้าไปบนตึกนะ
อ๋อ อืมไหนฟังท่านอาจารย์ดิ
โอ้
ท่านอาจารย์จักรยานนะนี่ลูกศิษย์เขาทั้งนั้นนะมึงดูดิที่ปั่นเนี่ย
นี่เลย
ที่เห็นเด็กๆปั่นนี่ลูกศิษย์เขาทั้งนั้น
ดูชมลงสาวนี่ลูกลูกลูกศิษย์เหรอ
ลูกศิษย์เอ้ยเดี๋ยวมาดูดิเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเขาเรียกลุงเต่ามา
ใช่
แล้วมึงคิดภาพสภาพลุงอะลุงเจ๋าอะที่กูเรียกลุง เดินมาเรียกเขาท่านอาจารย์ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เลย
แปลกๆว่ะ
เฮ้ย
ดูคิดถึงดิ
ก็ ก็บอกลุงแล้วแต่ลุงก็ยังยืนยันคำเดิม
ท่านอาจารย์ก็คือท่านอาจารย์
โอ้ย
เอ้ยอะไรอะไรอ่ะอ่ะ
แล้ว แล้วก็ย้ำจังเลยนี่ขอเอาคืนหน่อยเถอะดอกนั่นน่ะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ
แล้วต่อยกระโดกอะท่านอาจารย์เอ้ยแวน
อ้า
เรียกต่อยลงไหมเดิน
ไอ้พี่
วันนี้ต่อยพี่กิจกรรม เขาเรียกแม่มาลุมพี่ด้วย
ฮะ ใช่เหรอคือสู้ไม่ได้เรียกไม่ดม
เออ
ใช่ทำไมอ่ะ
ถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์เดือดร้อนนี่เลือดร้อนนะถ้าอาจารย์เลือดร้อนนะ
เร็วมาก
นี่ดูดูดูลูกศิษย์เขาแต่ละคน
เฮ้ย ก็ก็ดูก็ดูดิว่าดูมาต่อยมาต่อยต่อย
มาต่อยมาต่อยตุ้นต่อยต่อยตุ้นนี่ต่อยเลย
ส่วนไม่ได้ไม่ได้สวนแล้วทีนี้ก็บอกว่า บอกว่านี่เพิ่งหัดต่อย
ก็เพิ่งหัดต่อยไง ก็ถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าอาจารย์เก่ง
แต่ถามคุณอาแล้วคุณอาบอกว่าไม่ใช่
ถ้าอาจารย์บอกปั่นจักรยานเก่งมาก
ใช่
ใช่ถ้าอาจารย์ท้าแข่งจักรยานใช่เปล่าจะแข่งใช่เปล่า
ใช่ ใช่ใช่จะแข่งใช่เปล่า
จะแข่งใช่เปล่า
กล้าแข่งแล้วใช่เปล่า
ไม่แข่งไม่แข่ง
เอ้า
ทำไม
โอ้ย ปวดหัว
ผมว่าเหนื่อยถ้าอาจารย์
อะไรอะไร
ถ้าอาจารย์สอน <laughs> ทำไมเวลาหันไปขอโทษนะท่านอาจารย์ เวลาหันไปเห็นแบบว่าปั่นสามคนแล้วแม่งเหมือนแก๊งเด็กมากเลยท่านอาจารย์ แต่แม่งไม่ใช่ไง แบบว่าอยู่ดีหันไปก็แบบว่าโอ้โหมันเด็ก street อะแต่แม่งไม่ใช่ว่ะ
อ่าใช่ก็เด็ก street ไงเอ้า แล้วทำไมจะไม่ใช่อ่ะ
เออแวนฟังเพลงป่ะ ถ้าอาจารย์ร้องเพลงให้ฟังอ่ะดิ
เอาดิ เฮ้ย
ฮะ
เราเป็นไปด้วยเหรอ
อยากฟังเพลงอะ เพลงอะไรก็ได้ถ้าอาจารย์
เพลงอะไรก็ได้
ใช่อยากฟังอะถ้าอาจารย์ร้องเพราะอะ ไม่ร้องเพราะต้องเรียกว่าร้องน่ารักอะ อันนี้ดีกว่า
โคตรพอเลย
อ๋อ
ทำไมครับท่านอาจารย์
ไม่ทำไมเหรอคะลูกศิษย์
ผมอยากฟังแทนบ่อยได้ปะ ตอนนี้ไหวปะ
พี่เหรอวะ
ได้ครับ
ได้เอ้ยนี่เออควีนเรามาฟัง
ครับครับ
เชื่อเหอะว่าจะบอกว่า โฮ้ไม่น่าร้องเลย
ใช่
หยอกหยอกหยอกท่านอาจารย์ ไม่ผมอยากฟังเออผมอยากฟังท่านบ่อยมากกว่า
พร้อมแล้วยัง
มึง มึงขึ้นไปนั่งบนรถดิ ไอ้แบน อ่าพร้อมแล้วครับ
โอ้เขามีท่าเต้นประจำตัวด้วยเหรอ
ใช่
หนึ่ง ได้ยินไหม
ได้ยินจ้า สุดยอดอะ
แทนชงเอายังแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเวเหงาจังอ่ะบางคนก็ว่า แทนชงเพื่อเอาเทเฮ้ยมั่วสาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าคิดไตคิดไตมาแล้วคิดว่าจะนะหุ่นเธอมันโคตรสมีสมี
น่ารักจริงผมผมพูดจริงครับว่าผม
เห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปคุยคุย ดวงตาของเธอช่างงามอยู่แต่คำว่ารักเรายังไม่จบ
ฟังแล้วผมยิ้ม อ้า
เธอมันทำให้ใจฉันสั่นเริ่มเฮิมเฮิม ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหาหายยายแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
จริงผมยิ้มจริงครับอันนี้ผมพูดจริงว่าผมเสีย
แทนชงกาแฟ ด้วยความหวานเวเหงาจังอ่ะบางคนก็ว่า
รู้สึกว่าผมเสียการตั้งแต่ของความครั้งแต่รัก เรายอมรับเลย
แทนชงเพื่อเอาเทให้เมื่อสาวๆเดินผ่านมา
ฟังพี่ได้ฟังฟังฟัง
ก็เลยพูดว่าคาริกะไม่เกิม
ช่วงเช้าเพียแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจ
เออพี่จ๋าผมให้ดับได้ช่องอาจารย์
เลยเธอไม่ต้องกังวลความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนคำว่ารักที่พี่มอบให้ไปมันหวานจนน้ำตาในไหล
เฟียวะ เฟียวะพี่ชายของผม
แทนก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า
เฟียวะ
ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา อยากให้คาเฟ่นี้มีแค่เพียงสองเรา
เอ้ย พี่จ๋าพิมพ์หน่อยในช่องผมจะ ใส่ดาบให้
ไม่ต้องเหงา
มันไม่เห็นชัด
เพราะเธอมีแทนบอย
จริงจริงจริงครับน่ารักจริง
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเหวเหงาจังอ่ะบางคนก็ว่า แต่เราชอบเพื่อนละอะไรไอ้มั่วสาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอาชิชิบะเฮ ขมิตรบุสขมิตรบัสขมิตรบุสคิดถึงวันที่กินตัดขมิวสามดิ้มขนนกระลุงจุ้งขมิวซาบารุขจุงเงียบรังหนาวกระตุยขมิตรสักขลังก็ออกออกอับจุงอับลุงแต่สักไม่ละขมุนขตุยขตักขเลยจีคำดุบขมิวสำดุบขมิคำปะกึ่ง
ลงมา
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัย
จะแล้วจะเข้าไปเคยเคย
แต่เธอบอกว่าอยากชวนไปกำกำ
หรือว่าเธออยากจะตามไปดื่มดื่ม
หุ่นเธอมันช่างสะเบมสะเบม
ตอนนี้ของไลฟ์ฉันนั้นสะบึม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  เหมือนกับผิดแทนบอย
แต่ชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามาแล้วบอกว่า
เอี่ยว โอ้ย
เฮ้ย
เป็นไง
สุดว่ะ พี่ฟังไปยิ้มไปอ่ะ
เป็นไง
จริงเหรอ เนี่ยดีใจเดี๋ยวนะ
บอกแล้วท่านอาจารย์เอ้ย
เดี๋ยวนะทำ ลูกศิษย์หายไปไหนหมดทำไมเหลือแต่จักรยานอ่ะ
อาจารย์
เอ้า
ยังอยู่มั้งไปโทษ
เขา อ๋อโอเค
อืม เป็นไง
สุด
ลุงอยู่ไหนอะ
เหรอ อยู่โรงพยาบาล
จะมากันหมดเลยเหรอ
ใช่ตกสะพานตายไปสอง
ตกสะพานตายสองโถโอเคเดี๋ยวพาอาจารย์ท่านอาจารย์ไปหาแล้วกันครับ โถท่านอาจารย์ ลูกศิษย์ของท่านน่ะ อยู่โรงพยาบาลสอง
ฮะ
ไม่แปลกใจ
อ๋อ
ใช่ ไปป้าไปหาลูกศิษย์ไป
ได้
ไม่ขึ้นจักรยานได้ป่ะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดไว้ข้างทาง
ว่าไงอ่ะ
เหรอ
ครับว่าไงเฮียเกียร์
หนูเออหนู
อยู่ไหน
หนูเฉย
อยู่ไหน
อยู่โรงพยาบาล
ไม่ ไม่ชอบก็จีบเลยจีบเลยดิ
แมลงเขียวดิ
ขนาดผู้หญิงยังหลงเลย
เออได้
อ่ะจีบดิจีบเลยจีบดิ
เฮ้ย
จีบ
ได้ครับ
แมลง
ใคร
พี่
เขียว
เนี่ย
จริงเหรอ
ได้ครับพี่เกียร์ได้ได้ได้
แมลงเขียว
ให้จีบเหรอ
ได้ได้ครับ
เร็ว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 
งั้นหนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ครับครับครับ
ว่าไงครับขออะไรครับขอมาดิ
ขอกอดหน่อยได้ไหม
ได้เสมอครับถ้าเป็น
เขาว่าแล
สวยๆอะครับ
้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว
น่ารัก
ขอเลยแล้วกันนะครับ
ฮะ
ขอเลยแล้วกันนะ
ไปไหนอะ
โอเค
ไม่ได้นะอันนี้
ปะ
ไอแวน
ทำไมทำไมไม่ได้
ไปไหนอะ
ไอแวน
ทำไมไม่ได้
ไอแวน
อ๋อพี่จะเอาอ๋อ
ใช่
อ๋อเอ้ย
โอ้ยขึ้นไม่ได้อะ ขอทำตึกนู้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาตึกนี้
อุ๊ยระวังระวัง
อุ้ย นิดเดียว
ไม่เป็นไรครับเป็น
ไม่เป็นไรครับ <sighs> เฮ้ย นะ มันยากนะนี่เราเพิ่งมาปั่นกี่นาทีเอง ใจเย็นทุกคน อ๋อยากอะ มันยากของผมมากจริงๆ คิดว่าวันนี้จะขึ้นตึกนี้ได้เปล่า
แล้ว แล้วนี่เรารู้ทฤษฎีแล้วใช่ไหม
ก็เห็นพูดพูดมาก็เลยเอามาทำนะ
อ่ะแล้วไหนไหนไหนลองเล่าให้ฟังนี่
<laughs> ลองเล่าให้ฟังสิ อ้า ฮัลโหลครับ
ด้วยดี คะ
ปล่อย W เปล่าอะเวลาขึ้นอะ
เวลาขึ้นนี่ปล่อยนะแต่คนอื่นไม่รู้
ปล่อย ปล่อยใช่เปล่า
ใช่ใช่ปล่อยปล่อย
ยากจัง สมองมันสั่งให้ปล่อย W ยากเว้ยทุกคนเข้าใจคำนี้ปะ เออคำนี้ใช่เปล่า คือสมองมันสั่งให้ปล่อย W ยากมากเลยอะ มันปล่อยยากอะมันสอนให้ปล่อยยากอะคือมันอ๋อ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่กด
มัน ทำไมกด W มันเหมือนจะไม่ขึ้นนะ เอ้ย
ใกล้จะเจ็ดโมงครึ่งแล้ว
ได้อะไรไปสอบแล้วนะเจ้าดื้อ
ฮ่า ก็ใช่
จ้าใช่
แล้วพี่มิ้นยังไม่ได้นอนอีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ไว้เป็นนอนในห้องสอบอ่ะ
โอ้โห
อ้อ อืม
ทำเหมือนน้องแรกๆเลย
จ้ะ เตะที่อุ้ย
อุ๊ยเต็มหัวเลย
เต็มหัวเลย
เลือดหายไปครึ่ง
เต็มหัวเลย
นี่
โอ๊ย
นี่ฮะ ฮะใครกันแน่ดื้ออุ๊ย
อ้าว อ้าวอะไรกันแน่ดิอ้าว
อืม ไม่ต้องพูด
อ้าว ไม่ต้องพูดอ้าว โอ๊ย
นี่ ฮะ
โอ้โห
กลางอากาศกลางอากาศ
อืม
อุ๊ย
ไม่ต้องกลางอากาศอะ
จะเอาใช่ไหม
เจ้าชายหมุย
นี่
เจ้าชายเปล่า อุ๊ย
เอ้ย ก็ดีก็มอมอมง่ายๆก็ดี ชึบ
อืม
เอ้ยไม่โดนไว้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  โดนนะเปล่าอุ้ย
อืม เดี๋ยวเปล่าสรุป
ไม่โดน
โดนหรือเปล่า
อี
โดนหรือเปล่า
อี อ้าวเสียงมันโดนนะ
โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่าโอ๊ย
นี่โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า ไม่ได้หมายถึงโดนจักรยานนะ โดนใจหรือเปล่า
อ๋อหรอ โดนช้าเปล่า
ไว้
เร็วไปเปล่า
ไว้ไว้ไว้
ปั่นเร็วไปเปล่า
ไว้ไว้โอ้
โดนใจเปล่าสรุปโดนใจเปล่า
โห เราอะโดนหรือเปล่า
โดนใจเปล่า สรุปโดนใจเปล่า โดนใจเปล่า
นี่
โดนเปล่าโอ๊ย
โดนหรือเปล่า
เรียบร้อยสลบ
เอ้าจริงจังไหม
ยังยังยัง
เอา
อีกทีเดียวเองอีกทีสลบแล้วนะ
เอา
ทีเดียวเลยแบบทีเดียวทีเดียวทีเดียวเลยเอาจักรยานไปปั่นไปโรงพยาบาลไป
ว้าย โอเค
ไปเร็ว แล้วต้องเตรียมสอบหรือเปล่า
ก็ใช่
เจ้าดื้อพอก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปนอนตอนเข้ามาอีกทีก็ได้พักเลยพอ
โอเคค่ะ
มันจะแล้วไปเก็บจักรยานไป เดี๋ยว เดี๋ยวผมสั่งนะวันแรกผมต้องคุม พอต้องทดสอบ เอาจักรยานมาเก็บเลยห้ามดื้อแล้ว
อ่ะ
หมดเวลาแล้ว ไม่เราเข้ามาหัดเนี่ยเราหัดได้แล้ว
ใจเย็นๆนะ
เรารู้ทิกแล้วเราค่อยมาหัด ไปพักไปสอบจ้าเดี๋ยวดื้อ
พี่ก็ไปพักด้วย
ได้ครับเดี๋ยวไปพักแล้วเดี๋ยวถ้าเข้ามาเดี๋ยวบอกโอเคเปล่า
โอเคครับ
เข้ามาก็ทักมาด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับพักแล้วออกเลย ไปสอบเลยดื้อไป
บ๊ายบาย โชคดีฮะ
ไป
บ๊ายบาย
ไปเลยจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีครับพักผ่อนไปสอบสอบให้ได้นะไม่ใช่สอบให้ได้สอบ
บ <laughs> เราพยายาม
จ้าบ๊ายบายไปพักไป
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ท่านอาจารย์
เจ้าดื้อ เอาเอา
อืม
อะไรอะไรทีเดียวนะเอาที่เอาให้แน่เอา เอาทีเดียวนะ
พี่โทนี่น้องขอเบอร์พี่โทนี่หน่อยได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาทีเดียวเลยนะ
ปะ
เออ
หนึ่งสามสองหกสองครับหยอก
สองหนึ่งเก้าศูนย์สามครับ เจอกันครับ พิมพ์บอกผู้ชายเปล่า
โอ้ย
อยากต่อยแล้ว
บ๊ายบายครับพี่โทนี่
ครับเจอกันครับ
สองหนึ่งเก้าศูนย์สามใช่ไหมพี่
สองหนึ่งเก้าศูนย์สามจ้าใช่
โอเคครับ
ไปหรือเปล่าจะไปหรือเปล่า
ไปแล้วไปแล้วจะไปแล้วพี่ไปก่อนนี่
ไปแล้วนะเจ้าดื้อไป
พี่ไปก่อนนี่
เราไปก่อนเราไปสอบ
ไม่ไม่พี่ไปก่อนนี่
เราไปก่อนหนึ่ง สอง
สอง
สามสี่ห้าไปเลย <laughs> ไปเร็ว
สามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหก
พี่ทำได้นะเราไม่เล่นบทเอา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 ทีเดียวเลยเราทีเดียวเลยสลบเลยแบบทีเดียวเลยอะ
โอ้ยเอ้า
แบบถ้าเราแตะแบบปุ๊บเรียบร้อย อย่างทีเดียวเลยเอา
แน่นะ แน่นะ
เอาสลบคือยาวเลยนะ คือต้องไปนอนรอหมอก็จะไปหมออีกโอ้โห ไปพักเลย ดื้อ อย่าดื้อไปพัก
น้องทักไปแล้วฮะ
ครับ
อี
<laughs> ไปแล้ว
พี่ลี่น้องทักข้อความไปแล้วนะครับ
ครับโอเคครับน้องชายเจอกันครับไปแล้ว
จะ